สวัสดีครับ นี่คือรายการ EGM นะครับ วันนี้เราจะมา Cast เกม Minecraft นะครับอ๋อเกมนี้ก็เป็นเกมที่โอเคมากเลยนะครับ เป็นเกมที่ทำด้วย Java ล้วนๆนะครับ โอเค เป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับ คือผู้ผลิตก็ทำไปเคยทำไปแล้วครับ แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอ๋อตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นกันนะครับ ก็กด Create New World ครับ ตั้งชื่อครับ World อ่ะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อของผมครับ กด create create new world ก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมเป็นหวัดก็อาจจะไดยินซื้อซาซื้อซานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะมาที่ loading ครับ เอ่อ เกมนี้นะครับ ตอนเกิดมาเราก็จะมาเกิดในที่สุ่มนะครับ เป็นที่สุ่ม เป็นแมปสุ่มมาแหละครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกม Open World นะครับ ก็ไปได้ทุกที่ไปเรื่อยๆ อย่างแรกที่เราก็มาคือต้องเก็บท่อนไม้นะครับ ดู เรานี่คือเกมนี้เรานี่คือเทพในใต้หล้าครับ ต่อยได้ทุกอย่างครับ มือไม่พังด้วยครับ ตอนแรกเราก็มาเก็บไม้กันก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กด เราก็เปิด Inventory ขึ้นมาโดยการกด E นะครับ แล้วเราก็ใส่ ปั๊บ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 คุณเห็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ไหมครับ เออ คือว่ามันเป็นมอดนะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะครับ กด Inventory ด้วยการกด E นะครับ กด เอฟ ห้า ก็จะเป็นการกดเปิดเป็นบุคคลที่สามนะครับ ก็ดูอย่างเงี้ยครับแต่พอดีมันเล่นยากไปหน่อยแล้วกดดูครับนี่เราต่อยได้ทุกอย่างครับต่อยอ่าตอนนี้เราก็ต้องมาเก็บต้นไม้กันก่อนนะครับ เพราะว่าขาดแคลนนะครับโอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สร้าง Table Craft ดูนะครับ ช่องคราฟของคนที่จะมีสี่ช่องนะครับ แต่พอวาง Crafting Table ไปนะครับ ปุ๊บ กด อ่า ช่องคราฟก็จะเป็นเก้าช่องนะครับ ซึ่งการคราฟเก้าช่องเนี่ยครับสำคัญมาก เพราะว่าคุณจะคราฟมั่วๆก็ไม่ได้ อ่ะ คุณคราฟ คุณคราฟอย่างงี้ ปุ๊บ ก็ไม่ได้อะไร คุณคราฟ ปุ๊บ อย่างงี้ก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณคราฟปุ๊บ เนี่ยได้ stick ครับ เอ่อ ผมลืมบอกไปนะครับว่า wood นี่ พอผลิตภัณฑ์จะกลายเป็น wood plank นะครับ เอ่อ wood plank เราก็มาทำ stick นะครับ พอทำ stick เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาทำกดขวาที่แกนกด table เราก็จะมาทำอุปกรณ์นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า T O O L ทู นะครับ คืออุปกรณ์ครับ กดกดนะครับ นี่ก็จะมีจอบ มีพลั่ว มีเสียม มีขวานนะครับ แต่ผมจะใช้แค่สองอย่างครับ เพราะว่าตัดไม้นี่มันยังกากอยู่ครับ ยังใช้อะไรไม่ได้ค่อยได้มากนะครับ เออ เออเกมนี้ก็ต้อง ผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ สมภาพสมกลางคืนกลางวันนี่สมจริงมากเลยคือ ถ้ากลางคืนนี่มืดตึ๊บมากเลยครับคือ จะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับเออ วิธีการสร้างบ้านของผมนะครับก็ แล้วแต่คนจะสร้างครับถ้าคนก็จะเอา เศษดินเนี่ยครับเดิร์ทเนี่ยครับมาสร้างเป็นบ้านกากๆก่อนนะครับ ของผมนี่สไตล์ผมผมก็จะสร้างบ้านใน ใต้ดินหรือในชั้นดินอย่างเงี้ยครับเพื่อว่าจะสะดวกต่อการ ทำงานนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาครับนี่ครับ เออในเมื่อเกมที่ผมพูดไปว่าเกมนี้ กลางวันกลางคืนสมจริงมาก ก็คือเราก็ต้องมีการหาคบเพลิงครับซึ่ง การการทำคบเพลิงครับการหาคบเพลิง ก็ได้จากการคราฟนะครับซึ่ง การคราฟนี่เราก็ต้องหาแร่ที่ชื่อว่าโคนะครับ ซึ่งหายากครับหายากได้ระดับหนึ่งเลยครับ แต่เรามีวิธีทำนะครับต้องสักครู่นะครับเรา คราฟก่อน จะคราฟของเมฟแล้ว Yeah bitches yeah yeah hey bitches ดูนะครับ เร็วกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ อ้าว เอานี่ครับนี่เขาเรียกว่าโคครับจะมีดำๆอะไรไม่รู้ติดอยู่ครับกากๆเนี่ย เอ้า ไม่เจอแค่นี้ โอ้เราก็ดีใจตั้งนานว่าเจอเยอะโอ้ อายผิดหวังนะเนี่ย เจอแค่นี้ก็โอเคแล้ว ก่อนนะครับ ทำเตาก่อนนะครับเตาวิธีครับเตาก็เตาทำอย่างนี้นะครับ ก็เอา หินนะครับมาวางรอบๆเหลือตรงกลางไว้ก็จะได้ เฟอร์เนสหรือเขาเรียกว่าเตาเผานะครับก็วางเตาเผาปุ๊บนี่ครับเตาเผา เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำ โคอย่างเงี้ยครับคือโคอย่างงี้ต้องหาจากการแร่เท่านั้นนะครับแต่ผมจะสอนวิธี ทำแบบไม่ต้องหานะครับคือตอนแรกเราก็ต้องไปตัด ไม้ธรรมดามาก่อนนะครับใช้อุปกรณ์ก็จะดีก็จะเร็วขึ้นนะครับนี่ครับดู คุณมาต่อยโอ้ยกากเสียเวลาช้ามากครับ นี่ครับ เออแล้วอย่างที่ผมจะบอกคุณผู้ชมอีกอย่างนะครับคือ ของบางอย่างนะครับ ถ้า ของบางอย่างนี่มันก็ต้องใช้อุปกรณ์นะครับถ้าคุณเอามือไปต่อยมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับเสียประโยชน์ เสียของเสียเวลาโอ้ย เบส เจอถ้ำพงไพรอันเล็กน้อย ไร้ค่าจริงๆโอ้โหก็เนียนนะไม่หลบหลังต้นไม้ เอ่อแต่ต้นไม้แต่ไหนอีกแต่ไหนอีกแต่หน้าเยเบสเจอแล้ว ส่วนสำหรับถ้าคนนิยมดูกันผมกันมากนะครับ ผมก็จะทำ คลิปต่อไปนะครับ เป็นการคราฟอย่างอื่น เป็นการสาธิตวิธีอื่นๆนะครับ เออ อันนี้ก็ เราก็มาแล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ อืม นี่ผมจะสอนวิธีคราฟประตูแบบเฟี้ยวๆฮะ นี่วิธีคราฟประตูกดคลิกขวานะครับ แล้วคุณก็ ไล่อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ wooden door นะครับ ซึ่ง wooden door นี่ก็จะมี เอ้ย ซึ่ง wooden door เราก็จะมี เป็นเหล็กด้วยครับ ใช้จากเหล็กครับ เป็นประตูเหล็กครับ ซึ่งต้องมีแท่นเหยียบ ผมจะสอนในระดับต่อไป ถ้ามีท่านผู้ชมมาดูนะครับ นี่ผมจะสอนวิธีทำโคให้นะครับ อย่างแรก นี่ คุณก็เอาโคที่คุณได้หรือไม่ก็ไม่มี ก็ wood plank คุณก็เอาแปะ นี่ ก็จะได้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้เชื้อเพลิงเนี่ยครับ เราก็รอไป นี่เราก็จะได้คำเชอร์โคครับ ซึ่งใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ วิธีสร้างคบไฟนะครับ คุณกด E นี่ก็ได้ครับ ก็เอาไม้วาง ตึ๊ส เอาเชอร์โควาง ปึ๊ด นี่เอาโควางก็ได้ ก็ได้ทัช มาสี่อันนะครับ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าคบเพลิงนะครับ เออ แล้วก็วาง เอ้า โอ้โห เนียนอะ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะ โอ้ นึกว่ามี มีอีกไหมเนี่ย โอ้โห หมด อดแดกหมดแล้ว นี่เราเป็นการขยายบ้านก่อนนะ เพราะว่า เกมนี้ในเมื่อเวลามี มีเวลากลางคืนใช่ไหมครับท่านผู้ชม มันก็จะมี พวก monster ครับ มันก็เป็น monster หลายๆแบบนะครับ แต่ ทุกแบบนี่ร้าย ร้ายทุกแบบเลยนะครับ คือ มันจะมาก่อกวนคุณเลยถ้าคุณตายนี่ของคุณก็ตกอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะครับ คุณก็ต้องมาเกิดที่นอน แล้วเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดีมากนะครับ มี เวอร์ชันนี้ก็จะมี เตียงนอนนะครับ ซึ่งได้มาจากขนแกะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังหาขนแกะไม่เจอครับ อืม ทำนี่วิธีทำกล่องสมบัตินะครับ หรือเรียกว่า chest นะครับ กดคลิกขวาที่ กดคลิกขวานี่จะเป็นการปล่อยทีละอันนะครับ แต่ถ้าคุณวางแปะลงไปเยอะๆเนี่ยครับ กดอีกทีนึงก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ แปะเงี้ยแล้วกดกดครึ่งหนึ่ง อ่า ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งออกมาครับ ถ้าคุณกดนี้แล้วกดคลิกขวา มันก็จะออกมาทีละอันนะครับ ไป Yes yeah โอ้ยทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ย ผมเอาไปหาเดี๋ยวเผื่อจะมีขนแกะให้ผมก่อน ทำไม และเกมนี้ก็จะมีทั้ง monster ทั้งสัตว์นะครับ สัตว์ป่าก็ เยอะนะครับ มีหมา มีแกะ มี หมู มีวัวนะครับ ซึ่งทุกอย่างมีประโยชน์หมดครับ สัตว์ทุกชนิดมีประโยชน์หมดนะครับ เกมก็จะมีวิธีทำฟาร์ม วิธีต่อวงจร ซึ่งเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีกระแสนิยมมาก อย่างก็อย่างที่ผมบอก ผมก็จะทำต่อ นะครับ ตอนนี้ แล้วเกมนี้ครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ คือถ้าเดินไปหลงไปนี่กลับบ้านไม่ได้ชิปเลยนะครับ ผมเป็นประจำเลย เดินกลับบ้านไม่ได้ ตัดพอแล้วแหละเรากลับไปอยู่บ้าน ถ้าเราหาบ้านไม่เจอนี่ อ้าว เยเบช แกะแกะ It's the sheep fucking my sheep เออ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนครับ ให้มีการทำขนแกะ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรลำบาก นี่ครับ อ่า เราเจอ ของดีนะครับ แล้วก็แจ็คโคเคนครับ เย็นแล้วนะฮะ เฮ้ย เอามา แจ็คโคเคน นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากครับ แล้วก็เอาไปใส่กับทัช มันก็จะกลายเป็น ก็จะกลายเป็นกล่องกล่องแสงครับ ไปดีกว่าครับ คืนแล้วเดี๋ยว ซอมบี้มาลำบากนะครับ โอ้ย อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งมืด อ้า บ้านตรู ปุ๊ช เอ้ย เยเบช ถึงบ้านแล้วนี่ เราก็จะได้ ของสุดเฟี้ยวมาใช้นะ เชอร์คู ตอนแรกผมก็นำนำไม้มาแปะรูปก่อน ปึ๊บ อ่า เต็ม ไม้นี่สำคัญมากครับ เกมนี้ถ้าขาดไม้นี่ตายลูกเดียวครับ เออ แล้วก็ทำคบไฟนะครับ ก็เอาวาง ปึ๊บ ได้แล้ว การทำแจ็คโคเคนนี่ก็ต้องปุ๊ช นี่ แจ็คโคเคน เออ ก็ได้แจ็คโคเคนมาสี่อัน แจ็คโคเคนนี่จะให้ความสว่างสูงนะครับ ใต้น้ำนี่ก็วางได้นะ เฮ้ยผมจะสาธิตนะครับ เดี๋ยวใต้พื้นดีกว่า เพราะนั้นนี่มันไม่เฟี้ยว เฮ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ สว่างจ้า แกะ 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 เก็บของก่อน ตายมานี่ผมก็ไม่รู้จะว่างไงแล้วเอาไม้มาเอาตรงนี้มาก็ได้ เก็บแจ็คโคเคนไป เก็บฟูไปเก็บสปิดไป คราฟมา นี่ครับแล้วอุปกรณ์ในเมื่อมี monster เราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการกำจัด monster ก็จะ craft ดาบขึ้นมาครับนี่ sword เออ แต่ถ้าในเกมนี้มันก็สามารถปรับได้นะครับว่า จะปรับเป็นระดับอะไรครับถ้าคุณปรับเป็น peaceful เงี้ยครับ easy เงี้ย ก็จะไม่เจอ monster นะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมปรับอยู่ที่ peaceful ครับถ้าผมปรับเป็น normal ครับ มันจะมี monster เกิดเนี่ยครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ยครับ ต้องเดินอ้อมไป นี่คือ creeper นะครับ creeper นี่เป็นตัว ระเบิดครับถ้าคุณโดนทีนี่ บึ้มเลยครับนี่นะดูมันจะชาร์จก่อน อีไอ้ซอมบี้ไอ้ไอ้หน้าหนอนเนี่ย เกมนี้ถ้าเลือดคุณลดครับเลือดคุณเพิ่มไม่ได้ครับ คุณต้องไปหาเนื้อหมูมาย่างหรือไม่คุณก็ทำฟาร์มปลูกขนมปังอะครับไม่งั้นก็จะตายลูกเดียวครับนี่ครับเราก็ทำเตียงปึ๊ช เยเบชเบสเยเบสนี่เยเบสของจริงครับ แล้วก็นอน นี่เรามาดูตอนเช้ากันดีกว่าว่าซอม ว่า monster เป็นยังไงครับ เออ ก็จะมี monster นี่ก็จะมีหลาย นี่ครับ monster เยอะแยะมากมาย มันก็ล่อเดินมา นี่ครับพวก monster พวกนี้มันจะโดนไฟไม่ได้ครับถ้าโดนไฟโดนเผาตายเงี้ยครับ ตายแง่แก่ตายแน่แน่ เออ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 ลงไปแล้วเนี่ย อีลงไป กระดูกมันนี่ก็มีประโยชน์นะครับสามารถเอามาทำเป็นบีทบอลเป็นอาหารของ ไอ้นี่ได้ครับเป็นอาหารของต้นไม้ได้ครับ เยเบชพริกพริก ไม่ใช่พริกนั่นครับพริกหมูนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ เยเบช แต่เนื้อหมูนี่เสียอย่างเดียวครับมันเปลืองเนื้อที่ครับสมมติคุณเก็บมาเยอะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนแล้วอ้าว เฮ้ยหลอกอะหลอกอะ